โซเฟอร์มาแล้วค่ะคุณยาย
ไม่หมายถึงว่า
กล้องแล้วสิเหยียบตีนกันเอาเนี่ย
เอามาให้ผม
ไม่ได้เบิ่งหยัง
คือสมมุติว่าเขาโอนมาให้ห้าร้อยนี่ผู้ใหญ่ก็
จ้ะ
เหรอ
จัดการให้เป็นห้าวันอย่างนี้เนาะ
ไปชุดนี้แหละ
แล้วก็เอามาให้ผมทีละวันทีละวันเนาะผู้ใหญ่บอกเบอร์ เอฟ ซี ไปเลย
ศูนย์เก้าห้าแปดสองหก สองห้าเก้าสี่
โอเคอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้าแปดสองหก สองห้าเก้าสี่ครับ
เออถ้าถ้าใครอยู่ในช่องนะครับกดหนึ่งมาหน่อยนะครับเพราะว่าสอบถามมาเรื่องเกี่ยวกับอาหารนิกกี้นะครับเนาะ โอเคแล้วผู้ใหญ่มีอะไรไหม
ไปคุณยาย
ฮะ
ไปวัด
ในในกระเป๋านั่นแหละ เห็นอยู่
มันลงไปอันนั้น
เห็นอยู่เห็นอยู่
เต
หมายนัดจุดหมายนัด
ขายเพนหรือว่าอันนี้น่ะ
ขายผ้าเต้นแม่ นี่ผ้าเต้น
ป้าเตียนบอก
อีกแล้ว
กันแดดกันหยังบ่อยากได้บ่แม่
โอ้คนเดียวเลยวะหมด
ไม่จะได้ล่ะนี่นะยายเพิ่นเอาหญ้ามุ่งแล้ว
หมดทั้งหมดสี่ท่าน
อืม เด้เสื้อคอกระเซ้ากางเกงนุ่งเล่นจังซี่แม่
โอเคครับผู้ใหญ่ไปไหมนี่
เขาเย็บมาแต่อำนาจเด้อกลุ่มแม่บ้านเด้นี่
โอเคไปที่
บ่แม่นมาขาย
วัดที่เก่าเนาะโอเคนะครับ
อันนี้เด้มัน มาโดยบังเอิญเด้แม่นี่บ่แม่นตั้งใจมาเด้พวกนี้
สิบโมงเนาะ ครับ โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
เขาสิขึ้นแต่พุ่นทั้ง
เอฟ ซี นะครับที่ว่าต้องการสั่งอาหารคุกกี้นะครับ
น้องค่าย ไป
ก็ชัดแจ้งนะครับ
ฮอดบึงกาฬ
ไปหอดบึงกันหนองคายพู
เลือกแล้วครับ
ครับ ฮอดปากคาดพุ่นนี่กางเกงมันจังนุ่งดีกลุ่มแม่บ้านเย็บัมาจากบ้านเชียงใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ
โอเค คร บ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่ก็นี่แหละครับรถไม่ล้างสักที
ไปก็ซื้อเลขอยู่ตัว
นี่นี่ดูดูรถ
เนี่ย
แต่ละคันนี่มีแต่แบบนี้แหละ
ขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นแน่พี่ต่อ
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณผู้ใหญ่
ไม่เห็นครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
เอา
อ๋อ
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่
ผู้ใหญ่ก็ใส่เต็มยศบ่
<laughs> ไทยกันม่วนๆซื่อๆค่ะคุณยายเราสิไปวัด
จักแล้วว่ามันมาแต่อั่น
ถ้าผู้ใหญ่ใส่เต็มยศผมก็ใส่เต็มยศได้นี่
ซ่อง ใหญ่
บ่ผู้ใหญ่อันคุณยายเราสิไปวัดค่ะอันนี้ผู้ใหญ่บ้านเรา
ขอเวลาไปเอาสูตรในเมืองก่อน
อืม
โอเคครับผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับสวัสดี
ผู้ใหญ่บ้านนั่นบ่ผู้ใหญ่บ้านคือ
จ้า
ครับ
หนุ่มแท้เย็น
จ้าผู้ใหญ่บ้านยังหนุ่มอยู่จ้า
นับไม่ผิด
ผู้ใหญ่บ้านยังหนุ่มๆอยู่เด้อ
นี่ผมก็รับไปแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมส่งบริษัททันทีเลยครับ
ติดเส้นแห้งบ่คือเหงาเป็นทีมเลยบ่
ไปแล้วยายอุ่นไปแล้วบายบาย ขอเอลดีๆเด้อ
<laughs> ค่ะ สาธุค่ะคุณยาย ให้ได้บุญน้ำเด้อหนูก็ได้
แล้ วยายอุ่นไปแล้วสองแปด
ส่งกับเขาวซุมื้อซุมื้อ
แปดทะเบียนรถ
เอ้ยไปจังหันซุมื้อซุมื้อ
สองแปดศูนย์แปดเด้อ แอดมินชามารีบๆตรวจสอบเด้อ